ครับก่อนอื่นนะฮะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวฟิสิกส์ไทบ้านกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ในบทที่แล้วนะฮะเราก็ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างนะฮะของแบบจำลองอะตอมในรูปแบบต่างๆไปแล้วนะครับ ในเรื่องฟิสิกส์อะตอมนะว่าเจ้าอะตอมเนี่ยนะครับมันมีนิวเคลียสนะซึ่งประกอบด้วยประจุบวกนะที่เป็นแกนกลางนะแล้วก็มีอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่อยู่รอบๆนะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้ทำการศึกษานะครับปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น กับอิเล็กตรอนในอะตอมนั้นด้วยนะ ซึ่งที่เราเรียนไปในบทที่แล้วเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอกนิวเคลียสนะแต่ในบทนี้เนี่ยเราจะ ศึกษาเกี่ยวกับนิวเคลียสนะเป็นปรากฏการณ์ต่างๆที่ ที่เกิดภายในนิวเคลียสนะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทบทวนนะครับอนุภาคพื้นฐานนะหรือว่าอนุภาคมูลฐานของอะตอมกันดีกว่าว่า เจ้าตัวอะตอมเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะโอเคเราไปดูกันเลย ครับสำหรับ อะตอมนะหลายคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่า ภายในอะตอมเนี่ยมันประกอบด้วยอนุภาคมูลฐานสามอย่างก็คือ หนึ่งก็คือโปรตอนนะโปรตอนอิเล็กตรอนแล้วก็นิวตรอนนะครับโดยโปรตอนกับ นิวตรอนเนี่ยนะฮะมันจะ มันจะเป็นตัวที่ เรียกง่ายว่ามันรวมกันอยู่ในนิวเคลียสนะสองตัวเนี้ย มันรวมกันอยู่ในนิวเคลียสแล้วก็มันยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงนิวเคลียร์เนาะ ส่วนอิเล็กตรอนนะก็จะเป็น เป็นตัวที่เป็นอนุภาคที่มันเคลื่อนที่อยู่รอบนิวเคลียสนะ อันนี้ค่าประจุของโปรตอนนะครับ หนึ่งจุดหก คูณสิบยกกำลังลบสิบเก้า ตัวแทนก็คือบวกหนึ่งเนาะ มวลนะครับมวลของโปรตอนนะก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่กรัมเนาะอันนี้ถ้าเราใช้ในหน่วยกิโลกรัมมันก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณสิบยกกำลัง ลบยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนะก็คือเอา สิบยกกำลังสามมาหารนะเอากิโลกรัมมาหารเนาะถ้าเราต้องการใช้หน่วยกิโลกรัมนะอันนี้ถ้าคิดในหน่วย เอ เอ็ม ยู นะครับหน่วย เอ เอ็ม ยู คืออะไรนะครับ เอ เอ็ม ยู ก็คือหน่วยของ Atomic Mass นะ ถ้าคิดในหน่วย Atomic Mass เนี่ยก็เอา หนึ่งจุดหกหก นะครับคูณสิบยกกำลัง ลบยี่สิบสี่ไปหารตัวนี้นะหรือ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมมาหารตัวนี้นะก็ ก็จะได้ มวลนะครับมวลในหน่วย Atomic Mass ออกมานะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองแปดห้า นะครับ เอ เอ็ม ยู นะ เอ เอ็ม ยู อันนี้นะอันนี้เราไม่จำเป็นต้องจำก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องจำก็ได้คือเวลาเราทำใบงานหรือว่าทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบอย่างเงี้ยนะฮะ โจทย์มันก็เขาจะกำหนดมานะครับเขาจะกำหนดมา ส่วนอิเล็กตรอนนะส่วนอิเล็กตรอนนะก็คือ มวลอันนี้เราใช้บ่อยอยู่แล้วนะครับในเรื่องที่แล้วเราก็เจอบ่อยเนาะมวลของอิเล็กตรอนนะ ก็มีค่าเท่ากับ เก้าจุดหนึ่ง นะครับคูณ สิบยกกำลังลบยี่สิบแปดกรัมนะถ้าคิดในหน่วยกิโลกรัมตัวนี้ก็จะเป็น เก้าจุดหนึ่งนะฮะคูณสิบยกกำลังลบสามสิบ เอ็ดกิโลกรัมนะส่วนประจุนะประจุก็ลบ หนึ่งจุดหก คูณสิบ ยกกำลังลบสิบเก้านะส่วนนิวตรอนอันนี้ไม่มีประจุนะแต่ว่ามีมวลนะครับมีมวลใกล้เคียงกับ มวลของโปรตอนมีมวลใกล้เคียงกับมวลของโปรตอน มวลของนิวตรอนก็ หนึ่งจุดหกเจ็ด เห็นไหม หนึ่งจุดหกเจ็ด ใกล้ๆกันเลยนะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะคูณสิบยกกำลัง ลบยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเนาะถ้าใช้ในหน่วยกิโลกรัมนะครับ นี่ถ้าคิดในหน่วย เอ เอ็ม ยู ตัวเนี้ยนะครับค่าของมันเนี่ยก็จะประมาณหนึ่งจุดกว่าๆหมดเลยนะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดหกหกห้า นะอันนี้ก็คือ มวลของนิวตรอนในหน่วย เอ เอ็ม ยู เนาะแต่ว่าไอ้ที่มันไอ้ที่มันจะน้อยมากๆน้อยกว่าเพื่อนมากๆก็คือเจ้าตัว อิเล็กตรอนนะอิเล็กตรอนเนี่ยถ้าคิดในหน่วย เอ เอ็ม ยู เนี่ยมันน้อยมากๆเนาะเห็นไหม อันนี้ ต่างกันตั้งทศนิยมกี่ตำแหน่ง ต่างกันตั้งสี่ตำแหน่งนะครับต่างกันสี่จุดเลยนะโอเคเนาะอันนี้ก็คือ องค์ประกอบนะครับหรือว่าอนุภาคมูลฐานของเจ้าตัวอะตอมที่เราจะ เรียนกันนะโอเค ทีนี้นะครับสัญลักษณ์ของธาตุนะที่เขียนในตารางธาตุที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆเนี่ยนะ เราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะซึ่งรูปแบบในการเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะอ่ามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเนาะ อันนี้ก็คือรูปแบบของสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะฮะ ก็จะประกอบด้วย ตัวอักษรสามตัวนะครับก็คือ X A แล้วก็ Z หรือบางทีอาจจะมีตัว K เพิ่มขึ้นมาตัว K ตัวนี้จะเขียนอยู่ฝั่งนี้นะฮะก็คือเป็นสัญลักษณ์ของไอออนบวกกับไอออนลบเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับเราดูเราดูแค่ตรงนี้ก่อนเนาะอ่ะเรามาดูแต่ละตัวครับว่าแต่ละตัวนี่มันหมายถึงอะไรนะโอเคตัวแรกนะครับ A A คืออะไร A ก็คือเลขมวลนะครับ A ก็คือเลขมวล ส่วน Z ก็คือเลขอะตอมนะเลขอะตอม X ก็คือ X ก็คือสัญลักษณ์ของธาตุนั้นๆนะครับเช่น C สิบสองนะ C สิบสอง ก็คือคาร์บอนนะครับคาร์บอนเลขมวลมันสิบสองเนาะแล้วก็ เจ้าตัวเลขอะตอมเนี่ยมันคือหกนะครับทีนี้มาดูความหมายของตัวเลขอะตอมมันคืออะไรนะครับเลขอะตอมก็คือจำนวนโปรตอนนะครับย้ำนะฮะว่าโปรตอนที่มีอยู่ในนิวเคลียสนะโปรตอนที่มีอยู่ในนิวเคลียสซึ่ง ถ้าในอะตอมนั้นเนี่ยมันเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ ในอะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ยโปรตอนกับอิเล็กตรอนจะเท่ากันอ่า เป็นกลาง ทางไฟฟ้านะ P กับ E จะเท่ากันนะ P จะเท่ากับ E อะตอม ที่เป็นกลางทางไฟฟ้า P จะเท่ากับ E เพราะฉะนั้นนะครับถ้าสมมติว่า ผมบอกว่าคาร์บอนเนี่ยนะครับมีเลขอะตอมเท่ากับหก เพราะฉะนั้นโปรตอนมันก็เป็น มีจำนวนหกตัวถูกไหม โปรตอนมีหกตัวแล้วก็ มีอิเล็กตรอนหกตัวด้วยนะครับมีอิเล็กตรอนหกตัวด้วยเช่นกัน ส่วนข้างบนนะครับข้างบนเลขมวล เลขมวลก็จะประกอบด้วยเจ้าตัวโปรตอนกับนิวตรอนแต่ที่จริงมันรวมอิเล็กตรอนด้วยนะฮะความจริงมันรวมอิเล็กตรอนด้วยแต่เพียงแค่ว่า มวลของอิเล็กตรอนเนี่ยมันมันน้อยมากๆนะครับก็คือมันมันน้อยกว่าโปรตอนกับนิวตรอนมากๆเขาก็เลยคิดแค่โปรตอนกับนิวตรอนเห็นไหม อันนี้มวลของเจ้าตัวโปรตอนเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมถูกไหม อันนี้ก็ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบเจ็ดกิโลกรัม แต่อิเล็กตรอนเป็นไง ลบเท่าไหร่ครับลบสามสิบเอ็ดนะอิเล็กตรอนนะครับมันก็เลย ต่างกันมากๆเขาก็เลยคิดแค่ คิดแค่สองตัวนี้นะโอเคเนาะเลขมวลจำง่ายๆก็คือมวลของ สองตัวนี้นะครับโปรตอนกับนิวตรอนส่วนเลขอะตอมนะครับก็คือจำนวนโปรตอนซึ่งโปรตอนนะครับถ้า อะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้าโปรตอนกับอิเล็กตรอนมันจะเท่ากันนะโอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเขียนสัญลักษณ์ให้ดูนะจะได้ไม่ต้องจำตัวหนังสือยาวๆเนาะ X ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์ของธาตุนะครับส่วน A ตัวนี้คือเลขมวลก็คือโปรตอนบวกกับนิวตรอนเนาะ เราก็เขียนไปเลย P บวก N ส่วนข้างล่างคืออะไรส่วนข้างล่างก็คือ P นะครับถ้าเราอยากทราบว่า เจ้าตัวนิวตรอนนะครับของธาตุตัวนี้นะมันมีนิวตรอนเท่าไหร่นะมีนิวตรอนกี่ตัว เราก็เอาเลขข้างบนลบเลขข้างล่างก็จะทราบค่านิวตรอนออกมาเนาะ ข้างบนเนี่ยลบข้างล่างก็จะทราบนิวตรอนออกมา ถ้าเราอยากทราบ อิเล็กตรอนนะอยากทราบอิเล็กตรอนก็คือ ยึดตามตัวเลขตามโปรตอนนะเพราะว่าถ้าเป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ย P กับ E มันจะเท่ากันนะโอเคเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในกรณีที่อะตอมไม่เป็นกลางทางไฟฟ้านะว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์ที่เขาเขียนเนี่ยเขาจะเขียนเป็นยังไงนะ โอเคก่อนอื่นดูตรงนี้ก่อนนะครับ เลขอะตอมนะครับหรือว่าโปรตอนเนี่ยนะครับมันเป็นตัว บอกชนิดของธาตุนะว่าธาตุชนิดนั้นเนี่ยมันมันอยู่ในลำดับไหนของตารางธาตุนะคือถ้าเรารู้จำนวนโปรตอนนะรู้ว่าเป็นธาตุลำดับเท่าไหร่ของธาตุเนี่ยมันก็จะรู้นะครับว่าเป็นธาตุอะไรนะครับโอเคเนาะอะตอมนะครับของธาตุชนิดเดียวกันนะก็จะมีโปรตอนเท่ากันแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าจำนวนโปรตอนเปลี่ยนไปนะครับก็คือตัวเลขข้างล่างนี่มันเปลี่ยนไปนะสมบัติ ของธาตุชนิดนั้นเนี่ยหรือว่าสมบัติของอะตอมนั้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อันข้อสองนะ จำนวนโปรตอนจำนวนอิเล็กตรอนนะครับถ้ามันเท่ากันเนาะถ้ามันเท่ากันประจุไฟฟ้ารวมก็จะเป็นศูนย์นะหรือว่าเป็นกลาง ทางไฟฟ้านั่นเอง นะ นี้เราไปดูนะครับ ในกรณีที่ มันเขาเรียกว่ามัน ได้รับอิเล็กตรอนหรือว่าเกิดการสูญเสียอิเล็กตรอนไปสองกรณีนี้เนี่ยนะครับเวลาเราเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยเขาจะเขียนยังไงนะเช่นตัวแรกเลยเขาบอกว่า ถ้าหากสมมติว่าอะตอมปกติรับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวนะประจุรวมจะเป็นอะไร แน่นอนถ้ามันรับอิเล็กตรอนเข้ามาแน่นอนอิเล็กตรอนเป็นประจุลบถูกไหมฮะพอรับอิเล็กตรอนเข้ามาประจุรวมมันก็จะเป็นลบหนึ่งนะครับเวลาที่เราเขียน สัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยก็จะเป็น X A Z แล้วก็หนึ่งลบนะหมายถึงว่า มันมีอิเล็กตรอนเกินมาหนึ่งตัวนะในในอะตอมนั้นๆนะครับ สองถ้ารับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาสองตัวนะครับประจุรวมก็จะเป็นลบสองนะสัญลักษณ์ก็จะเขียนเป็น X A Z แล้วก็สองลบนะ ก็คือมีอิเล็กตรอนเกินมาสองตัวนะฮะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่เสียอิเล็กตรอนออกไปบ้างนะครับถ้าเสียอิเล็กตรอนออกไปนะแน่นอนว่าโปรตอนนะครับมันก็ต้องมากกว่าเนาะโปรตอนเป็นประจุบวกเพราะฉะนั้นประจุรวมนะครับมันก็จะเป็นบวกนะเสียไปหนึ่งตัวก็จะเป็นบวกหนึ่งนะฮะเสียไปสองตัว ก็จะเป็นบวกสองนะฮะในการเขียนก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็น A นะครับ X A Z แล้วก็ หนึ่งบวกนะครับบวกเขาจะเขียนเขียนข้างหลังนะเขียนข้างหลังเนาะ โอเคนะฮะ ถ้าเสียไปสองตัวก็จะเป็น X A Z สองบวกอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะนี่มาดูในส่วนของสัญลักษณ์ที่เขาเขียนนะแน่นอนนะครับข้างบนก็ ตัว A ก็เลขมวลนะครับข้างล่างก็เจ้าตัวเลขอะตอมหรือว่าแทนแทนจำนวนโปรตอนนั่นเองเนาะอันนี้เขาน่าจะเขียนผิดนะเขาน่าจะเขียนผิดตัวนี้ ตัวนี้จำนวนโปรตอนนี่เป็นเป็น Z นะครับ จำนวนโปรตอนเป็น Z เขาเขียนเขาเขียนผิดนะครับ โอเคเนาะส่วน เจ้าตัว บอกประจุนะครับบอกประจุหรือบอกไอออนเนี่ยก็จะ เป็นตัว K เนาะเขาใช้เป็นตัว K ทีนี้เราเลื่อนดูนะครับ อันนี้อันนี้เป็นตัวอันนี้นะนะครับเขาน่าจะ น่าจะพิมพ์ผิดนะครับตัวโปรตอนเนี่ยเป็นตัว Z เนาะตัวเลขข้างล่างนะ โอเคเนาะ โอเคไปดูต่อไปนะครับ อ่ะเลื่อนนี้อีกละ โอเค อ่ะนะครับให้ให้ให้เรารู้ไว้แล้วกันนะครับให้เรารู้ไว้ ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับแล้วก็จำนวนนิวตรอนก็เหมือนเดิมนะครับ A ลบ Z นะเลขข้างบนลบข้างล่างข้างบนนี่มันคือ P บวก N ใช่ไหม ข้างล่างมันคือ P ตัวเดียวอยากรู้ N อยากรู้นิวตรอนก็เอาข้างล่าง A ข้างบนลบข้างล่าง ก็จะได้นิวตรอนออกมานะครับส่วนจำนวนอิเล็กตรอนนะครับจำนวนอิเล็กตรอนตัวนี้ไม่ไม่ใช่ A นะ ไม่ใช่ A ลบ K นะครับ A มันคืออะไรอ่ะ A มัน มันก็คือตัวนี้นะครับ คือคือเราต้องเอาเจ้าตัวเนี้ย นะครับ เราต้องเอาโปรตอนเนี่ยมาลบกับตัวนี้เพราะว่าถ้ามันเป็นอะตอมปกติเนี่ยโปรตอนกับนิวตรอนมันจะ มันจะเท่ากันเอ้โปรตอนกับอิเล็กตรอนมันจะเท่ากันถูกไหมถ้าอะตอมที่เป็นกลางนะโปรตอนกับอิเล็กตรอนมันเท่ากันแต่ว่าถ้าถ้ามันไม่เป็นกลางแล้วเนี่ยนะฮะตัวที่จะเอามาลบคือตัวข้างล่างนะครับก็คือตัว Z นะ เป็น Z ลบ K นะครับไม่ใช่ A ลบ K นะ นะมันพิมพ์ผิดนะฮะมันพิมพ์ผิด เป็น Z ลบ K นะครับอ่าถ้าเราถ้าเราไม่ใช่เรามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับเรามาดูตรงนี้ก็ได้ อ่าจงหา จงหาจำนวนโปรตอน นิวตรอนและอิเล็กตรอนนะครับจากสัญลักษณ์ของอะตอมต่อไปนี้ อันแรกก็คือ เอ อาร์ นะครับอาร์กอนสี่สิบนะครับ โอเค อ่าโปรตอนนะครับโปรตอนคือข้างล่างแน่นอนมันคือสิบแปดถูกไหมเห็นไหมเนี่ยนะครับ สิบแปดนะครับแล้วก็นิวตรอนนะฮะนิวตรอนเกิดจากอะไรนะครับนิวตรอนก็เกิดจากข้างบนลบข้างล่างนะครับสี่สิบลบสิบแปด เหลือยี่สิบสองนะนิวตรอนยี่สิบสองส่วนอิเล็กตรอนแน่นอนว่ามันเป็นกลางถูกไหมไม่มีไอออนบวกไอออนลบนะเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเอามาลบมันก็ลบแค่ศูนย์เพราะว่าตัว K เนี่ยมันเป็นศูนย์นะ K มันเป็นศูนย์ ก็จะได้ตัวข้างล่างก็คือตัวอะไรครับ Z ใช่ไหม อ่าก็คือ Z นะครับลบกับ ลบกับ K นะ Z ลบกับ K ซึ่ง K ตัวนี้เป็นศูนย์ K เนี้ยเป็นเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์หมดเลย โอเคเพราะฉะนั้น Z ของเราก็คือ สิบแปด ถูกไหม Z ตัวข้างล่างเนี่ย ตัวข้างล่างคือสอง เนี่ยตัวข้างล่างคือ สิบแปด สิบเก้า เก้าสิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนนะครับตัวนี้เท่ากับโปรตอนเลยก็คือ สิบแปด เหมือนกัน โอเคเนาะ นะครับอย่าอย่าไปสับสนเนาะจำนวนอิเล็กตรอนก็จะเป็น Z ลบกับ K นะครับ โอเคนะฮะ นะครับยึดตามตัวนี้นะ อันนี้ตัดตัดทิ้งไปเลยลืมลืมมันไปนะครับลืมมันไปเลย โอเคไปดูข้อต่อไปนะครับไปดูข้อต่อไป ข้อสองนะครับ K นะครับ K โพแทสเซียม K สามสิบเก้าจงหาโปรตอนนะครับโปรตอน แน่นอนโปรตอนคือตัวข้างล่างใช่ไหมครับโปรตอนคือตัวข้างล่าง นะฮะ ก็จะได้เป็นสิบเก้าถูกไหมโปรตอนสิบเก้านิวตรอนนะข้างบนลบข้างล่าง อ่าสามสิบเก้าลบสิบเก้าเหลือ ยี่สิบนะส่วน นิวตรอนเอ้ยส่วนอิเล็กตรอนนะครับเป็นกลางอะตอมเป็นกลางถูกไหมนะครับ ก็จะเป็นสิบเก้าเหมือนกันสิบเก้าเหมือนกัน อันนี้ U ยูเรเนียมนะสองสามห้า เป็นธาตุกัมมันตรังสีนะโอเค อ่าโปรตอนก็คือ เก้าสิบ สองนะครับเก้าสิบสอง ส่วนนิวตรอนก็จับตัวนี้ลบกันนะห้าลบสองเหลือ สามนะครับ ยืมมาหนึ่งเป็นสิบสามลบเก้าเหลือสี่นะฮะ อ่าสองถูกยืมไปหนึ่งเหลือหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามส่วน อิเล็กตรอนก็เท่ากับโปรตอนนะครับก็คือ เก้าสิบสองโอเคเนาะ ก็จะประมาณนี้นะทีนี้ดูเฉลยดูสิ ว่ามันตรงหรือเปล่านะครับโอเคไหม ตรงนะครับตรง แม้ก็เป็นเป็นคำตอบที่ถูกนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเคนะ ถูกต้องถูกต้องนะครับสิบแปด ยี่สิบสอง สิบแปดโอเคสิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้าโอเคนะครับ เก้าสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสามแล้วก็เก้าสิบสองโอเคนะอันนี้ยังถือว่าเบสิกอยู่นะครับในกรณีที่อะตอมเป็นเป็นกลางนะ จะประมาณนี้นะครับอันนี้อันนี้ผมเพิ่งเพิ่งมาทำพร้อมกับทุกคนนะทำพร้อมๆกัน โอเคทีนี้ไปดูในกรณีที่มัน มันไม่ได้เป็นกลางทางไฟฟ้าอ่ะอันนี้มันมันเลื่อนมาเห็นเฉลยพอดี ไม่เป็นไรนะครับก็ดูเฉลยไปด้วยทำไปด้วยเนาะ อ่ะจงหาโปรตอนนิวตรอนและก็อิเล็กตรอนนะครับข้างล่างเนี่ยเห็นชัดเลยโปรตอนนะครับ เทเลอร์มาเลยนะครับต่อไปเลยสิบห้า สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็สี่นะเห็นไหม ยึดตัวเลขข้างล่างนะโปรตอนโปรตอน ส่วนนิวตรอนล่ะก็เหมือนเดิมครับโปรตอนก็ ข้างบนลบข้างล่างนะครับข้างบนลบข้างล่างก็จะเป็น สามสิบเอ็ดลบสิบห้านะเหลือ สิบหกถูกไหม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสามสิบห้าลบสิบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ครับ สิบห้าลบเจ็ดเหลือแปดนะครับสามถูกยืมเป็นหนึ่งเหลือสอง สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งนะครับเป็นสิบแปด นี่ก็เหมือนกันข้างบนลบข้างล่างนะครับ อ่า เก้าลบสี่ก็เหลือ ห้า ส่วนอิเล็กตรอนนะครับอันนี้จะจะมีส่วนที่เราต้องคิดเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะเมื่อกี้เราลบศูนย์ถูกไหมเมื่อกี้เราลบศูนย์แต่ว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ลบศูนย์ละนะครับเราจะเราจะคิดเครื่องหมายของตัวนี้ด้วยนะ เมื่อกี้เราใช้ z ลบศูนย์ใช่ไหมตอนนี้เราจะใช้ z ลบ k ครับ z ลบ k ซึ่ง k ตัวเนี้ยนะครับมันจะขึ้นอยู่กับเครื่องหมายตรงนี้ด้วยนะ อ่ะอันแรกมาดูนะครับอิเล็กตรอนตัวแรก ซึ่งถ้าเดิมปกติอิเล็กตรอนมันคือสิบห้าใช่ไหมอ่ะก็จะเป็นสิบห้า ลบกับ ลบสามก็คือเพิ่มอิเล็กตรอนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็ได้อิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบแปดเนาะเพราะว่าลบเจอลบก็เป็นบวก นะครับเป็นบวกสิบแปดมีอิเล็กตรอนสิบแปดตัวนะครับ อ่ะต่อมานะครับต่อมาจากเดิมอิเล็กตรอนมันคือสิบเจ็ดใช่ไหม ได้รับมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสิบเจ็ดลบกับลบหนึ่งนะครับได้อิเล็กตรอน เป็นสิบแปดตัวเหมือนกันนะได้อิเล็กตรอนสิบแปดตัวเหมือนกัน ทีนี้นะครับ อันสุดท้ายก็คือ อันสุดท้ายก็คือเสียอิเล็กตรอนไปนะครับเสียอิเล็กตรอนไปแต่ว่าในส่วนของสมการนะครับก็คือ z ลบ k เหมือนเดิมนะครับก็คือจับลบกันเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นสี่ลบกับสองอ่าเหลือ เหลืออิเล็กตรอนเท่าไหร่ครับเหลืออิเล็กตรอนสองตัวนะเหลืออิเล็กตรอนสองตัว โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ที่มาดูนะครับโจทย์ข้อหนึ่งโจทย์ข้อหนึ่งอัน อันในนี้ใน คลิปนี้จะมีโจทย์แค่ข้อเดียวนะครับใน ในส่วนของ เขาเรียกว่าอนุภาคมูลฐานของอะตอมเนาะส่วน เรื่องกัมมันตภาพรังสีผมขอยกเป็นหัวข้อต่อไปแล้วกัน นะ เขาบอกว่าอะตอมของธาตุนะครับ พี ที มันย่อมาจากอะไรอะ ผมก็จำไม่ได้นะหนึ่งเก้า พี ที หนึ่งเก้าหก อ่า เจ็ดสิบแปดแล้วก็ เอ ยู นะหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะมีจำนวนอะไรเท่ากัน โปรตอนเท่ากันหรือเปล่า โปรตอนไม่เท่านะครับ อันหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า อิเล็กตรอนเท่ากันไหม อิเล็กตรอนก็ไม่เท่านะครับ อันนี้เป็นเป็นกลางทางไฟฟ้าใช่ไหม ถ้าโปรตอนเจ็ดสิบแปด อันนี้อิเล็กตรอนก็ต้องเจ็ดสิบแปดถูกไหมครับ ถ้าอันนี้โปรตอนเจ็ดสิบเก้า อิเล็กตรอนนี้ก็ต้องเจ็ดสิบเก้าโอเคเนาะ นิวตรอน นิวตรอนเท่ากันไหมอ่ะ เก็บไว้ก่อน นิวคลีออนอ่าตัวนี้นิวคลีออนคืออะไร นิวคลีออนก็คือโปรตอนบวกกับนิวตรอนฮะ ก็คือตัวเลขข้างบนนั่นเองนะซึ่งแน่นอนมันเท่ากันไหม มันไม่เท่านะครับ มันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดทิ้ง อันนี้ตัดทิ้ง อันนี้ตัดทิ้งคำตอบที่ถูกต้องคือนิวตรอนนะครับ นิวตรอนก็คือข้างบนลบข้างล่าง ข้างบนลบข้างล่างเหลือเท่าไหร่ อันนี้ สิบหก ลบแปดเหลือ เหลือแปด อันนี้ถูกยืมไปหนึ่งเหลือแปดถูกไหม อ่าเหลือหนึ่งหนึ่งแปด อันนี้เหมือนกัน เจ็ด สิบเจ็ดลบเก้าเหลือแปดถูกยืมไปหนึ่งเหลือแปดไอเหลือแปดลบออกเจ็ดเหลือหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งแปดเพราะฉะนั้นนิวตรอนเท่ากันก็คือหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับหนึ่งร้อยสิบแปด คำตอบก็คือข้อสองนะครับโอเคเนาะก็จะประมาณนี้นะในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอนุภาคมูลฐานนะของอะตอมเนาะซึ่งไอตัวนิวคลีออนเนี่ยมันก็คือเป็นเป็นโปรตอนกับนิวตรอนนะครับซึ่งสองตัวนี้มันจะอยู่ด้วยกันเนาะถูกยึดเหนี่ยวกันไว้ด้วยแรงนิวเคลียร์นะโอเคเนาะทีนี้ผมขอเพิ่มเติมนะครับพวกคำศัพท์ที่ใช้เรียกนิวเคลียสของอนุภาคต่างๆนิดหนึ่งนะซึ่งในในนี้มันไม่มีนะครับก็คือจะเพิ่มสามคำนี้เข้าไปซึ่งหลายคนก็คงคงคุ้นเคยมาดีอยู่แล้วนะถ้าถ้าสมมติเราเรียนเคมีในม สี่ มาเนาะสามคำนั้นก็คือไอโซโทปนะครับไอโซโทปไอโซโทนแล้วก็ไอโซบาร์นะสามคำนี้มันมีความหมายไงนะอันแรกไอโซโทปไอโซโทปนะไอโซไอโซโทนแล้วก็ไอโซบาร์นะไอโซโทปหมายถึงอะไรนะครับไอโซโทปก็หมายถึงนิวเคลียสของธาตุที่มีโปรตอนเท่ากันนะ P เท่ากันนิวเคลียสของธาตุที่มีโปรตอนเท่ากันนะครับจำง่ายๆวิธีจำง่ายๆโทปมันสะกดด้วยปอปลาถูกไหมสะกดด้วยปอปลาเพราะฉะนั้นปอปลาก็คือโปรตอนอ่าปอปลาก็คือโปรตอนเห็นไหมโปรตอนเท่านะครับโปรตอนเท่าเป็นไอโซโทปอ่าส่วนอันต่อมานะครับไอโซโทนไอโซโทนก็คือจำนวนนิวเคลียสนะของธาตุที่มีนิวตรอนเท่ากันนะนิวตรอนเท่ากัน นิวตรอนเท่ากันนะครับจำง่ายๆเหมือนกันตัวสะกดนะครับโทนนอหนูสะกดนอหนูก็คือนิวนอหนูก็คือนิวตรอนนอหนูก็คือนิวตรอนเห็นไหมนิวตรอนเท่ากันนะครับเหมือนข้อนี้ไงเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ย เป็นไอโซโทนนะครับก็คือนิวตรอนเท่ากันเป็นไอโซโทนกัน โอเคเนาะนอหนูสะกดนะครับ อ่ะส่วนอันสุดท้ายก็คือไอโซบาร์ไอโซบาร์ให้เรานึกถึงเวลาเราโหนบาร์บาร์มันอยู่ข้างบนใช่ไหมบาร์ก็คือบนนะครับบนก็คือตัวเลขข้างบนเท่ากันนะตัวเลขข้างบนเท่ากันคืออะไรนะครับก็คือนิวคลีออนมันเท่ากันหรือว่าเลขมวลมันเท่ากันนะโอเคเนาะเลข มวลเท่ากัน เลขมวลเท่ากันก็คือ เลขข้างบนเท่ากันนะครับ เลขบนเท่ากัน เลขบนในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงหวยนะครับ หมายถึงเลขตัวของ โปรตอนกับนิวตรอนรวมกันเนี่ยมันเท่ากัน โอเคเนาะนะครับมีสามคำแล้วก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างไอโซโทปของไฮโดรเจนนะครับสามตัวไอโซโทปไอโซโทปของไฮโดรเจนเนี่ยก็จะมี เอช หนึ่ง หนึ่ง นะครับแล้วก็ เอช สอง หนึ่ง นะครับแล้วก็ เอช สาม หนึ่ง นะตัวนี้เรียกว่าอะไรครับตัวนี้เรียกว่าโปรเทียมนะโปรเทียม โปรเทียมมา โปรเทียมหรือว่าโปรตอนนั่นเองเนาะ โปรตอน ซึ่งอันนี้เราจะเป็นเป็นธาตุที่พบในธรรมชาติบ่อยที่สุดนะครับคือพบได้บ่อยที่สุดนะส่วนอันนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าดิวเทเรียมหรือว่าดิวเทอรอนนะดิว เทเรียม หรือว่าดิวเทอรอนนั่นเองนะ ส่วนตัวนี้ก็เรียกว่าติเตรียมนะติเตรียม หรือว่าติตอนนั่นเอง โอเค อันนี้ก็แค่เป็นเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างที่พูดถึง อ่าอันเนี้ยนะครับไอโซโทปของ ไอโซโทป ของ ไฮโดรเจนนะ เห็นไหมโทปอปาโปรตอนเท่าเห็นไหมโปรตอนเท่ากันโปรตอนเท่ากันเห็นไหม อ่ะคือพอจบคลิปนี้เราเรารู้เลยว่า ไอโซโทปหายังไงนะครับไอโซโทนหายังไงได้ถ้าเขายกตัวอย่างธาตุมาสองชนิดเนี่ยนะครับเป็นเป็นธาตุเป็นธาตุชนิดเดียวกันแต่ว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยไม่เท่ากันเราเรารู้ได้เลยว่า ตัวเลขตัวธาตุสองตัวนี้เนี่ยมันเป็นไอโซโทปไอโซโทนหรือว่าไอโซบาร์ต่อกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะอนุภาคมูลฐานของอะตอม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมจนจบนะครับ หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ให้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่ด้วยนะมาณที่นี้ด้วยนะฮะเราเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ